สวัสดีครับ วันนี้ก็มาซ่อม มีอาการเยิ้มนะครับ ปั๊ม นี่นะครับคูโบต้า แอล สามศูนย์ศูนย์ เป็นรถเก่านอกนะครับ นี่นะครับอาการ เวลาไอเนี่ยนะครับ เวลา ใช้งานมันจะเยิ้มลงมาหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว จะมีโอลิงอยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแค่โอลิงนะครับ อาการที่ผมเจอนะครับ มันก็จะ เยิ้มลงมาเลยครับ อาบเลยครับ น้ำมันเครื่องที่ดันมาจากปั๊มครับ มันจะ โอลิงมันจะซับอยู่ตรงแกนเนี่ยครับ นี่ครับซับตรงแกนคันเร่งเนี่ยครับ เดี๋ยว ก็ตอนแรกก็ไม่ได้ถ่ายหรอกครับว่า เผื่อมีใคร พบปัญหาอย่างผมนะครับ นี่นะครับโอลิง โอลิงจะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ มัน ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะครับ มันก็เริ่มแข็งนะครับ แข็งกระด้าง ซับน้ำมันไม่อยู่นะครับ แล้ว เราก็เปลี่ยน เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อโอลิงตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็แกะครั้งแรกครับ มันไม่มีอะไรนะครับ นี่ ผมตอนแรกนึกว่ามันมีโอลิงอยู่ข้างในนะครับ นี่มี แต่มีโอลิงแค่ตัวเดียวนะครับ มีโอลิงตรงนี้ตัวเดียว เดี๋ยวผมก็จะทากาวประกอบ กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะไปซื้อ โอลิงมาเปลี่ยนนะครับ ก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ใช้คูโบต้ารุ่นนี้นะครับ รถเก่านอกครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปซื้อแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายเพิ่มให้ดูนะครับ ว่า ใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเยิ้มออกมาไหม นี่ครับ สตาร์ทให้ดูเลยครับ มันไม่เยิ้มแล้วครับ ปกติมันจะเยิ้มลงมาตรงนี้นะครับ เยิ้มไหล นี่ครับไม่ได้ถ่ายให้ดูหลายวันเลยครับ อยากง่ายขึ้นเลยครับ นิ่งคลิป เดี๋ยวต่อไปจะทำไดนะครับไดชาร์จไม่ชาร์จแล้วนะครับ ครับผม ก็ได้ลองสตาร์ทดูสักพักนะครับมัน ก็ไม่มีอะไรเยอะออกมานะครับ อย่างว่า ผ่านนะครับเปลี่ยนโอลิงนะครับ คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ <coughs> ทำการล้างไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จตัวนี้น่าจะสกปรก เดี๋ยวผมจะทำการล้างนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ กดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้ด้วยจะดีมากครับ ขอบคุณครับ